ปะกาว อ่า ตอนนี้กำลังทำอะไรคะปุ้นขา
ทำทำอันนี้ค่ะ
ติดเป็นอะไรคะ
จะเป็นอันนี้ค่ะ
เป็นอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
เป็นเป็นกอค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็น leaf ค่ะ
นี่ค่ะ
leaf ค่ะ แล้วก็ flower อะไรคะ
แล้วก็ flower
flower ใช่ไหมคะ โอเค อ่า
เอาอีกค่ะ
เอาอีกต่อไปจะเอาเป็นอะไรคะ flower มันต้องมีอะไรคะ
เอาพบ
butter
กัตเต
มันต้องมี butterfly
เอาบูด้วยโอเค
โอเค yes อ่า เอาอะไรอีกนะคะ
เอาบู เอาบูด้วย
เอา blue โอเค เอา blue เอาทำเป็นอะไรคะ blue ตัวนี้
บ
เอาเป็น butter
ู ไฟ
butterfly ข้าวปุ้นก็เอา blue butterfly ด้วยใช่ไหมคะ โอเค ปุ้นกำลังตั้งใจแปะกาวค่ะ
พูไปทำเลยค่ะ
โอ้โห โอเคค่ะ ป้าจะตัดให้ค่ะ รูปอะไรคะ
butterfly
butterfly blue ใช่ไหมคะ โอเคอาปั้นติดตรงได้
butterfly
มันจะต้องบินอยู่ตรงไหนคะ เหนืออะไร
บินอยู่ตรงนี้
อยู่เหนือ flower ใช่ไหมคะ ปุ้นเอา butterfly สีอะไรนะคะ
สี purple
purple นะคะ เดี๋ยวป้าตัด butterfly สี purple ให้นะ อะ
butterfly
butterfly สีอะไรคะ
เอาอันเล็ก
เออ เอา เอาอันเล็กกว่านี้เหรอคะอู้อันนี้ก็เล็กแล้วนะปุ้น อ่า ติดเลยค่ะ เป็น butterfly สีอะไรคะ butterfly สีอะไรคะ
สี purple ค่ะ
purple ค่ะอาติดได้เลยค่ะ อ่า ขยับไป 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 แปะได้เลยนะคะ ปั้นทำอะไรคะ
วัดหมุนหมุน
อ๋อ ให้ซอช่วยเหรอคะ
ให้ชายช่วย
ช่วยทำอะไรคะ
ช่วยทำอันนี้
อ๋อ ต่อไป มี flower แล้วมี leaf แล้ว มี butterfly แล้ว เอาอะไรต่อคะ
เอา pink
เอา the sun ไหม
เอาดิฉัน pink
the sun ต้องสีอะไรคะ
สี
สี yellow สิอ่าโอเค
สี
the sun ต้องสี yellow the sun ต้องสี
เดี๋ยวฉัน pink ไหม
yellow นะ
ไม่เอาไหมนะ
โอเค the sun ต้องสี yellow
ยังไม่หมดเลย
โอเค ใช้ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่นะ อันนี้เรากำลังจะทำอะไรนะคะปุ้น
ดูฉัน
โอเค รอสักครู่นะ
ดูฉันเช็ดเย็ด
เดี๋ยวป้าตัด sun ให้ นี่เป็น sun อะไรคะข้าวปุ้นคะ
ฉันเช็ด
sunset หรือ sunrise คะ
ฉันอะไร
อ่า อ่า เดี๋ยวปุ้นเดี๋ยวป้าทำให้ใหม่นะคะ อ่า โอเค
ฉัน ฉันได้เยอะ
sun yellow นะ โอเค เดี๋ยวป้าทำให้ใหม่ค่ะ ตอนนี้ปุ้นกำลังติด sun อะไรคะ
ฉันฉันเยอะ
sun yellow sun yellow กำลังจะเป็น sunrise หรือ sunset คะ
ฉันเยอะ
sunset หรือ sunrise คะ
ฉัน ฉันเยอะ
sun yellow โอเค yellow ก็ yellow ค่ะ โอเค
ฉันช่วย
ค่ะ ปั้นไม่ต้องดึงออกค่ะ
ค่ะ
ทำไมปั้นถึงติดอีกรอบมั้งคะ
รอบหนึ่งเดี๋ยวมันจะกินง่าย
อ๋อ มันจะอะไรนะ
มันจะ มันจะ มันจะออกไปเลย
อ๋อ มันก็เลยต้องติดให้มันมั่นคงเหรอคะ
มันคง
โอเค ติดให้มันถาวรไปเลยเนาะ โอเค เรามีอะไรบ้างล่ะคะไหน อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้
ปลาเวิร์ดแล้วนี่อะไรคะ
บัตเตอร์ไฟ
อันนี้อะไรคะ
ลิฟ
อันนี้อะไรคะ
ดูฉัน
แล้วเราจะเอาอะไรอีกคะ
เราไทแองเคิล
เอาอะไรคะ
ไทแองเคิล
แต่งเข้ามันเกี่ยวอะไรกับธรรมกับธรรมชาติหรือ natural คะ วันนี้เรา
มันเกี่ยวอันนี้
วันนี้เรากำลังทำ natural นะคะ
มันเกี่ยวอันนี้
เราทำ natural เราก็ต้องมี มี animal มี mountain
มี mountain
มี bird
มี bird เอา bird เอา
เอา bird ไหมคะ
bird ค่ะ
โอเคค่ะ bird รอ bird bird ต้องสีอะไรคะ
เบิร์ดชีต้องพิง
สีอะไรคะ
ชีกิน
อ่ะปุ้นปุ้นเอา bird สี green ปั้นคะหยิบสี green มาให้ป้าหน่อยค่ะ อันนี้
ชีกินอยู่ไหนอ่ะ
สี green อยู่ไหน หยิบมาเลย โอเค อันนี้ green ของปุ้นนะ ปุ้นจะทำเป็น
เขาเป็น bird
bird อ่ะเขาปุ้น แล้วเขาปั้นเอาสีอะไรคะ
เอา bird
bird แล้วปั้นเอาสีอะไรคะ
เอาชีกิน
เอาสี green เหมือนกันกับปุ้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวป้าทำ bird ให้นะ อ้าว อันนี้คืออะไรคะ
bird
กี่ตัวคะใหญ่ฟึ่ง
one two three four
two two นะคะ อ่ะเขาปุ้น thank you ป้าก่อนสิคะอ่ะ
Thank you.
thank you อ่ะ bird ป้า อ่ะป้านปิดติด bird เลยค่ะทำไม bird มันเป็นสีเขียว bird bird สีเขียวชื่ออะไรคะ
บิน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 
บิน green green พาย par parrot
เพล
ใช่ค่ะ มันเป็นนกแก้วนะคะ
บิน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 
บินบิน
เอ้
flying flying อ้าว
ย
ปุ้นติดแล้วค่ะ ปุ้นระวังเสื้อโดนนะคะ
มันติดติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ติดได้เลยค่ะ อืม
ติดเยอะๆใช่ไหม
ติดติดติดไม่ต้องเยอะมาก ถ้าติดเยอะมากเดี๋ยวมันจะเปียกเห็นไหมเนี่ย มันเปียกเนี่ยของปั้นเปียก อืม
เขาพูดไม่เปียก
ของปุ้นไม่เปียกเพราะปุ้นติดน้อยๆพอติดเสร็จก็วางไว้เลยค่ะ วางไว้ที่กระป๋องกาวเลย
เดี๋ยวชอช่วย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวชอช่วยเดี๋ยวชอช่วย
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวชอชอช่วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยดีกว่า
โพนี่ไม่ต้องมาช่วยหรอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโพนี่เปียกกาว เดี๋ยวโพนี่เปียกกาว
ชออยู่ไหน
ซอปั้นอยู่ทางโน้น
ชออยู่บนทางนู้น
เดี๋ยวซอปั้นเปียกกาวนะ
ไม่เป็นชอช่วยเฉยๆ
อ้าวมันเลื่อนแล้วนะเห็นไหมมันเลื่อนแล้ว อ่ะค่ะปุ้นค่ะ ต่อไปเอาอะไรดีคะ
เอาพิง
พิงค์ทำเป็นอะไรดีคะ
จะเป็นไม่ปวด
ฮะ
บุม
บูมหมอ บูมต้องอยู่ที่บ้าน แต่อันนี้เรากำลังทำ natural ดูซิใน natural มันมีอะไรบ้างคะ
เอาไหนบ้าง
natural มีอะไรบ้างคะ มี stone ไหม
มีสโตนค่ะ
เอา stone ไหมคะ
เอาไหนบ้าง
stone เอาสีอะไรคะ What's this color stone สีอะไร
เอาไหนบ้างไว้
ไว้ไว้ค่ะปั้นค่ะ เอา stone สี white ให้ป้าหน่อย
แล้ว
โอเค เดี๋ยวป้าทำ stone ให้นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวป้าทำ stone ให้ อ้าว ได้ละค่ะ นี่ก็คือ stone นะคะของทุกคนค่ะ ของปั้นด้วยของปุ้นด้วยค่ะ ติดกาวได้เลยค่ะ ต่อไป Natural มีอะไรบ้างคะ
นิทายมีเบิร์ดด้วย มีชาตนด้วย
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วมีลิฟต์ด้วย
แล้วมีอะไรคะ
และมี flower
เอา cloud ไหมคะ
เอาข่าว
เอา cloud อ่า cloud สีอะไรคะ What is color of the cloud?
ไว้กับเด็ก
White กับ black ใช่ไหม black black เวลามันมี
ไว้กับ บ้าง
rainy ใช่ไหมคะ
และมีอะไร
อ่า เอา cloud cloud สีอะไรเอ่ย
เก้าชีไว้
อ่า ไปหยิบสีค่ะสี white มาให้ป้าค่ะ ป้าตัด cloud ให้นะคะ มีไหม
ไม่เห็นมีเลย
ถ้าเท่านั้นเอาสีใกล้ใกล้เคียงเป็นอ๋อขาวอ๋อเป็น white off ได้ไหมคะ
เอาเยอะๆก็ได้
อ่ะเอาสีครีมนี้ก็ได้ค่ะ cloud สีครีม นี่นี่นี่สีนี้ สีนี้เขาเรียกว่า
ทีนี้เหรอ
off white ก็ได้มา
เอาไว้ก็ได้
อ่ะอันนี้มามามาเอาอ่ะ
อันนี้ก็ได้นะ
อ่า เดี๋ยวป้าจะทำ cloud ให้นะ รอสักครู่นะและ cloud ก็เสร็จแล้วค่ะข้าวปุ้นค่ะ ติดกาวได้เลยค่ะ ไหนติดตรงไหนคะ cloud ทาเยอะก็ได้นะคะอ่ะ cloud อยู่ตรงไหนคะ ติดกาวได้เลย อ่า cloud อยู่ตรงนั้นใช่ไหมป้าจะติดกาว ติด cloud ไว้ตรงนี้ โอเค ว้าว ปั้นติดเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะข้าวปุ้นขา
ที่ ห้า ชาตื่น
Stone แล้วมีอะไรอีกคะ
มี butterfly
มี butterfly มี
bird
bird แล้วมีอะไรอีกคะ
ลีฟ ลีฟ
ค่ะ ค่ะ
the sun
the sun
เอาพิงก็ได้นะ
เอาอะไรอีกคะทีนี้ เอาอะไรคะ natural ดูซิในธรรมชาติเรามีอะไรบ้าง
ข้าว พันขาย butterfly ลิฟ พันขาย
อ่า
ชันปุ๊บปิ้งปั้นขาย
อ่า แล้วเอาอะไรอีกคะ มีอะไรเคย บอกป้าส
เอเอ็มคือ
ิ
มีแม่เอเอ็มคือมีบ้านตกมา
โอ้ ว้าว ดูใน natural มีอะไรคะ
เราแล้วมีกิ่งค่ะเอาบุก็ได้
มี tree ใช่ไหมคะ
เอาบุก็ได้
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอยากได้ tree ไหม natural ต้องมี tree นะ
เอาบุ
ต้องมี tree นะ โอเค เดี๋ยวป้าจะทำ tree ให้นะคะ
เอาที เอาทีบุ
โอเค tree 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 ปุ้นสีอะไรคะ
ชีปุชีบู
สี blue ปั้น tree tree ปั้นสีอะไรคะ
ชีปั้นชีบูค่ะ
สี green สิคะ
ชีกิน
อันนี้ tree ปุ้นค่ะ tree ปุ้น โอเค
อันนี้ชีกินอันนี้
อันนี้สี green
บู
โอเค เดี๋ยวป้าทำ tree ให้นะอีปุ้นได้ละค่ะ ไปติดได้เลย sit here ค่ะ
ขอปั้นอาบู
โอเค มาครับปั้นเอา tree เอา tree blue นะอีปั้นได้แล้วค่ะ สี blue ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ใช่รถแม่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ปุ๊บวิวังไงคะบาวตัวจับยายกา
ได้ค่ะป้าปุ้ยวางค่ะ อันนี้ต่อไปใน Natural จะมีอะไรอีกคะนอกจากนี้
มีเสา
อู้ไดโนเสาร์เดี๋ยวป้าปุ้ยทำไดโนเสาร์ให้เอาสีอะไรคะไดโนเสาร์
เอาชิปกิน
green นะหยิบสี green มาให้ป้าเลย
ชิปกินอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ Natural มีไดโนเสาร์สี green มา มา แล้วข้าวปั้นจะเอาสีอะไรคะ
เอาชิปกินเหมือนกัน
อ่า หยิบสี green มาสองอันค่ะ two one two โอเค เดี๋ยวทุกคนจะได้ไดโนเสาร์นะคะอ้าวมาแล้วค่ะไดโนเสาร์ของข้าวปุ้นข้าวปั้น thank you ด้วยนะคะ
ควายมันอยู่ไหน
อะไรนะคะ
หัวมันอยู่ไหน
หัวมันอยู่ไหน นี่ไงคะ หัวมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตามันอยู่ไหน
ตาปุ้นก็ขีดตาให้มันสิคะ อันนี้หางมันนะคะ tail อันนี้หัวมัน <laughs> โอเค ติดได้เลยค่ะ ใน natural เอ้ย อันนี้ stone ป้า ไม่ต้องเอาออก stone ป้าค่ะ ข้าวปั้นก็มี stone ด้วย อ้าว ต่อไปมีอะไรอีกคะ
มีแพนด้า
อ้าวแพนด้า เอาสีอะไรคะแพนด้า
เอาเอาสีเยอะเลย
โอเค เอาสีนี้ได้ไหมโอเคได้ไหม pink
ไม่ใช่ อันนี้
pink อันนี้อะไรคะ สีอะไรคะ
นี่ นี่เอ็กซ์
No อันนี้เป็นสี purple
ก็คือ
violet เนาะอ่าต่อไปเป็นอะไรนะคะ
ก็คือ
panda
แพนด้า
โอเคไอซี่มันคืออะไรคะ panda ใช่ไหม
แพนด้า
อ่าแชร์ด้วยค่ะ แชร์ปุ้นหนึ่งตัว <laughs> แพนด้าตลกมาก เออเอาง่ายๆนะ ต่อไปเอาง่ายๆนะ ป้าขอ snake นะรอบหน้านะ อ่าติดก่อนติดก่อน ติดเลยค่ะเห็นไหมมันเลอะมือแล้วปั้นติดน้อยๆสิคะ โอเค อันนั้นคืออะไรนะคะ
อันนั้นคือกาว
ไม่ อันนี้คืออะไรคะ
คือแพนด้า
แพนด้าเยี่ยมมากยังมองเป็นแพนด้านะคะ
ใช่อยู่ไหนอะ
สอบปั้นนี่ไง โอ้โหหาซอไม่เจอ แค่นี้ก็หลงลืมแล้วอะไรคะ
ชาปุ๊บอยู่ไหน
ซอป้าปุ้ยอยู่นี่ค่ะนี่ซอป้าปุ้ย
อะไรอีกคะ
เอาอะไรอีกคะ
ปุ๊บปี้เอาไอ้นี่คะ
snake ดีไหมคะ
อ่า
เอาไหมคะ
อู้อีชไม่ชิ
เอา snake ไหมคะ
เอาชนิด
เอา snake สีอะไรดีคะ
ชนิดที่กิน
อ่าหยิบสี green มาให้ป้า ป้าจะทำ snake ให้
อยู่ไหนอะ
อ๋อ snake เขียว งูเขียวงู green
ไม่เขียว ไม่เขียว
นี่มามาสี
เดี๋ยวรอเยอะๆก่อน
green ตรงนี้ สี green มาค่ะ สี green มาค่ะ
อันนี้ค่ะ
สี green มาค่ะ โอเค thank you ปั้นก็เอาสี green ใช่ไหมคะ โอเค อ้าว ได้แล้วค่ะเด็กๆ What is this
จังเลยไว้ไว้
จะอะไร
ไว้ไว้
อ่า ตอบก่อน ตอบก่อน มันคืออะไรคะ
เจนี่
โอเคค่ะ ปั้นมาเอาไปหนึ่งตัว thank you อ่ะขอบคุณค่ะ What is this
เจนี่กัดมือแล้ว
อะไรคะ อะไรคะ
วู้ เจนี่
snake
ไว้ไว้
กลัวเหรอคะ
เจนี่กลัว
ไม่กลัวหรอกค่ะ snake อันนี้มันเป็น snake สมมุติ มันเป็น snake paper มัน มันไม่น่ากลัวหรอก อ้าว มาเร็ว มาติดแล้ว ได้เวลาติดแล้ว เย่เย่
อย่างนี้
เย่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 
อย่างนี้
ไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ
อย่างนั้น
อ่ะเร็วปุ้นมาติดแล้ว
ฮัจ
เย่ อ่าเสร็จหรือยังคะ
ยังคาล่ะ
พอแล้วค่ะ ทีนี้เรามา present กันนะคะ
ดิฉันกันนะ
present กันเลยว่าปุ้นกับปั้นทำอะไร
อุ้ยยังไม่เยอะเลย
อ่า ปุ้นเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะปิดฝากาวไว้นะ เดี๋ยวกาวมันจะแห้ง เดี๋ยวข้าวปุ้นข้าวปั้นจะเล่นอีกไม่ได้ นะ เอาไว้ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวป้าจะติดฝากาวไว้ โอเค
กับ
ต่อไป
อมก็แม่ก็เป็นอยู่ไหน
เอาไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยเล่นใหม่ เดี๋ยวเราค่อยติดใหม่ อ่ะ ปั้นลองโชว์สิ ปั้นโชว์ ปุ้นโชว์ อันนี้กำลังทำปุ้นติดอะไรคะ เป็น natural natural อะไรคะ natural natural ของปุ้นมีอะไรบ้างคะ ไหนปุ้นลองบอกป้าหนึ่งอย่างสิคะ
บ้านชอ
มีอะไรบ้างคะ
บ้านชอกิน
มีไดโนเสาร์
ชอ
มีไดโนเสาร์ green แล้วข้าวปั้นมีอะไรคะ
บ้านชอกิน
ข้าวปั้นมีอะไรคะ
ชอ
อ๋อไดโนเสาร์เหมือนกัน ดูสิของป้าปุ้ยดูสิ ของป้าปุ้ยก็มีนะทุกคน นี่ค่ะ
ชอเหมือนกันอยู่ไหน
อ๋อนี่ไงซอป้าเป็นซอ purple เห็นไหมคะ
ตั้งเป็นจากรี
เออ แล้วก็มี flower มี stone อันนี้คือ natural ใช่ไหมคะ natural จะมี tree มี cow มี bird มี sun นะคะ มี sun ด
เบิร์ดอยู่ไหน
้วย
เบิร์ด
bird อยู่ไหนคะ นี่ไง นี่ไง bird สี green นี่ไงคะ bird green parrot นี่คะ
เขาเป็น บูอยู่ไหน
อะไรนะคะ
เขาเป็นบูเบิร์ดไฟอยู่ไหน
butterfly ปั้นนี่ไงคะ นี่ไงสี blue นี่ไงคะ
เบิร์ดไฟอยู่
โอเคค่ะ อ่ะทีนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นปิดคลิปให้ป้าหน่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด
ปิดปิดปิด
ฝากกด
ไหล
และกด
เจ้า
และกด sub เบาๆจังและกด sub
สับสับสับไ
ให้ข้าวปุ้น
ให้กับ
และข้าวปั้น
ให้กับบ้าน
ด้วยนะคะ อ่ะบ๊ายบาย มาเล่นชั่วโมงศิลปะใหม่กับข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ